เจ้า
นี่มาเด็ดให้แถวอ่ะ
เด็ดอะไร
เด็ดอลังนี่นะนุ่งไข่มันติดอยู่นี่
โอ้
นุ่งไข่ขาวเลย เด็ดเลย
เด็ดยังไง
เด็ดเลยเนี่ย
โอ้นิดเดียวเอง
ไม่มันไม่ใช่นิดเดียว
พอแล้ว มาเล่นกับ <laughs> รังมดแดงเนาะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่
นี่จอจะเอามดแดงไปอู้แพรวเต็มเลย
ไข่ตก
ต้มยำครับ ไอเย่ไข่มดแดง
นุ่ง
ให้มันเอาไปคืนไป
ย่าไข่
โอ้กัดขา
ไข่
นี่ครับต้มปลาครับที่ได้มาเมื่อตอนเที่ยงครับ นี่ ต้มยำ
เอากระจักเบอร์อะไรไปรุ่งกูเหมือน
อะไร
เราก็รุ่งตายตายหมดร่างโนโตโอ้ลุงโนโตเอง
ส้มโอ
แกง
นี่ครับ เนื้อปลา
เออส้มโอ
ไม่ต้องเอาเยอะเด้อแพรว นู่
เราเปิดตู้แล้วอะไร
ทำกับข้าวครับ
เดี๋ยวมา
นี่ เอากันน้ำมัน
ต้มยำ
มาให้เรา
อะ ไอ้ไก่ทำไมเนี่ย ในวันเดียวฟัง
อย่าเล่นวะ
ตอนนี้ไม่เจอ หนังเลย พ่อพี่จ้ะ
บอ
ยิ่งเลยอ่ะ
กันบ้างอะไรก็ไม่
นี่ครับ ใส่เฟือก <laughs> เรียบร้อย คนเก่ง เป็นไงล่ะ นี่ก็จะกลับไปทำงานพรุ่งนี้นะครับ อยู่บ้าน ยามว่างครับ วันนี้ไม่มีคลิปลงเลยครับ ก็ถ่ายคลิปให้ดูกัน
บีบดีกว่า
บีบ
มะขามนี่ใส่
มันแซ่บ
ขามใส่ได้
แค่นี้นะ
มันก็แค่นี้ดูว่าเยอะขนาดไหน ต้นหอมอยู่นี่
อะไร
ต้นหอมเราเอาไว้ใส่
เอานี่ก็เอาอันนี้ ทำไร
ก้อย
โอ้เนาะ นี่ก็เนื้อปลานะมันมีกระดูกเลยนี่ แซว
ไม่เป็นอะไร กินได้จ้ะ
แบบไหนนี่ เต็มหม้อเลยครับดู อร่อยอร่อย ใส่ไข่มดแดงกับมดแดง หายวันไหนนี่ วันไหนหายนี่ ไปแกะออกวันไหนเฟือก
22
ฮะ22พอได้แล้ว เอาโทรศัพท์เก็บ นี่ เอาอะไร ฮะ
ตักน้ำไปเอา
เอาอะไรอีกมดแดง
ลัง ครับ
มดแดงริวอะไรตรงนู้น
น้องการ หมดยังอ่ะ
โอ้ย
กูจะให้ย่ามาเอาเนี่ย
มะม่วงมะม่วง <laughs> มะม่วง หมดเลยครับ
ไอตอนที่หนูไม่อยากเล่นนี่แหละ
คลิปที่หวานแหก็ลงไม่ได้นะครับลงไปก็ ติดเพลงครับติดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่เอาลงครับ ก็จะ ถ่ายให้ดูตอนต้มนะครับ ต้องต้มให้เปื่อยครับปลา เนี่ยดูกระดูกมันนะครับ กระดูกปลา ตัวที่ได้ใหญ่ที่สุดก็ประมาณตัวละ3 โล 3 โลเป๊ะวะ3 โลเป๊ะบอกแล้ว นี่ก็เนื้อปลา เขาบอกว่า จะจิ้มแต่ไม่ได้จิ้มจะก้อยอะไรนี่ นายบอกว่าจะทำจิ้ม
ถ้าพี่บอกว่าไม่กล้ากิน มันไม่มีพริกแดง
มันกลัวเราแย่มาก
ก้อยกินดีกว่า มันไม่มีวาซาบินะ
เอาบาสบิอีก
เคยเห็นคนญี่ปุ่นกินนะเขากินอย่างนี้ เขมรไม่เคยกินเนาะ
ทำไมไม่เคยกิน
กินอะไรก็กลัวตาย
เท่าไรกันนะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายท่าพิสดารวะ โอ้วันนี้ร้อนมากเลยนะครับ เหงื่อไหลเต็มตัวเลย อยู่ไม่ได้ครับ แดดมันร้อน หาดูบ้านเราน้อย
ไอ้รังหนึ่งใหญ่สุด ไอ้มันอยู่เตี้ย
บนไร นี่ครับบ้านเราน้อย
โอ้ เอา
เปิดใส่หมดแดง หมดแดง
ย่า มาไปที่หนึ่งใจไหม
โอ้โห
ขยายไหม
นี่ครับเราใช้ไม่หมด เราก็เอามันไปปล่อยครับ ให้มีอยู่ตาม ต้นนี้แหละ เนี่ยเต็มเลยครับต้นส้มโอ มีแต่มดแดงครับ เอาไปเก็บ อู้ มดแดงเต็มเลย
มาเที่ยวแย่เนาะ
บอ
นี่
นี่ไปเจอซี่เนาะ ไก่ อย่าไปแย่
พี่เอาไปทิ้งทำไมให้แถว
น่ากินมากเลยครับ อร่อย หายบวมแล้วไม่ใช่ไหม
ไม่แล้ว
ถอดออกไป
ไม่
โคตรโอ้ย นายตัด ทำได้เขียว
ฮะ
นัดอ่อนทำได้เขียว
ก็2 อาทิตย์เนาะ
นี่แหละ คนซน
เลมอน ก็เลมอน
ก้อยเซมอน
ที่ไหนก้อยมดแดงมากกว่าเปรี้ยวจัด
<laughs>
ก็แซลมอนเหรอหน้าแท้สุดา
ก้อยปลาเค็ม
โอ้วันนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไปทั้งวันเลย ไม่มีคลิปให้พี่น้องได้ดูแล้วครับ
บังเธอ
ทำไม่ได้ติดปะเพลงจอมบานปะติดแดงลงไปแล้วเมื่อตอนเที่ยง ก็เลยลบออกครับ ไปดูในเพจดีกว่าครับชูลูกอีสานผมจะลงไปในเพจ2คลิปนะครับ
เป็นช้า
โอ้ รถซิ่ง
รถอันนี้นะที
ทำอะไร
ทำไมมดแดงมันไม่ตาย
มันไม่ตาย
แซลมอนไม่กิน
ไม่เอาแดง
แซลมอนตัวนี้เนาะพี่
แซลมอน
ไหนดูเนื้อหน่อย
ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชูลูกอีสานแมคโคซิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
แซลมอนใคร